มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์หาได้ยากให้คุณดูอีกแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็บอกเลยว่าเป็นเทปต่อนะครับ Supra
อืม
Honda เอส สองพัน
ใช่สองพัน
คันสุดท้ายนะครับอ่าเรายืนคุยกันละนานมากแล้วกูเมื่อยแล้ว
อ่ารอนานละใช่ด้วยเหมือนกัน
กูไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้กูอยากขอนั่งว่างนะครับและ
<laughs> อ่าสบายสบาย
คอนเทนต์นะครับของอ่าคันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการใช้คันนี้ละเพราะว่าคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะแต่เป็นรถที่เราหลายคนที่อยู่ในยุค
ใช่ของผม
เก้าสิบ เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไงรู้จักเป็นอย่างดีและที่สำคัญตอนนั้นน่ะในยุค
อ่า
เก้าสิบ ตอนนั้นมีคนอยากจะได้ ก็คือ Toyota Celica เนี่ยแหละที่ไฟ
อืม
pop up pop up อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็คือตอนนั้นน่ะจะเป็นอะไรที่แบบโอ้ยมามาแรงแข่งกับ Honda Prelude เลย
อืมอ่าครับใช่ใช่
อ่ะนะครับตอนนั้นจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะเดี๋ยวงั้นงี้เลยขอคุยเรื่องราว story หน่อยนะครับของน้องคันนี้นะครับน้องได้มายังไงทำไมถึงชอบรุ่นนี้
ได้เลยครับ คันเนี้ยครับเป็นรถคันแรกของผมเลยนะ
เอาคันแรกเลยเหรอวะ
ใช่ใช่นี่นี่ครอบครองมาประมาณสักสิบห้าปีแล้วครับคันนี้สิบห้าปี
อืมโอ้โหสิบห้าปีอืมเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตนะอายุเท่าไหร่
เป็น ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปด
ได้ตอนสิบสี่
โอ้โหนี่ได้ตอนสิบสี่นะครับ
ใช่สิบสามสิบสี่ประมาณนี้
ถามนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงชอบรถรุ่นนี้
คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้เลือกพ่อซื้อให้เซอร์ไพรส์เป็นของขวัญให้ครับ
อืมอืม เซอร์ไพรส์ด้วยรถมึงอ่ะ
ใช่เซอร์ไพรส์ด้วยรถคือต้องบอกอย่างนี้นี่เป็นรถประมูล
อืม
รถประมูลที่ตอนนั้นน่ะพ่อผมไปประมูลกรมศุลจะไปเอารถตู้โตโยต้ามาคันหนึ่งอันเนี้ยขึ้นมาลำดับต่อไปจากรถตู้ที่พ่อประมูล
อืมอืม อืม อ่าฮะ
แล้วคุณพ่อก็เคยใช้ Celica
อ่า
เป็นตัว gen หนึ่ง
รู้เป็นอย่างดี
ใช่เขาบอกว่า Celica เป็นรถดีเขาเคยใช้
อืม
ที เอ ยี่สิบสอง
อือฮึ
เนี่ยเขาก็เลยประมูลมา
อืม
ซึ่งตลกมากคือตอนนั้นน่ะคือเรียกว่าอะไรไงผู้จัดการประมูลเนี่ย
อืม
เขาบอกเลยคือคันนี้มาหลายรอบมากแล้วค่ะ
อืมอืม
คือใครก็ได้เอาไปเถอะขอร้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเขาพูดประมาณนั้นเลยนะ
ช่วยซื้อไปสักทีอ่า
ช่วยซื้อเถอะมันมาหลายรอบแล้วสี่ห้ารอบแล้วมันยังขายไม่ออกสักทีอ่ะพ่อก็เลยยกป้ายป้ายหนึ่งออก
อืม อือ
ใช่รถเนี่ยสภาพต้องบอกว่าแย่มาก
แย่ยังไง
สีเป็นสีกระป๋องสเปรย์พ่นมาทั้งคันหนามากแล้วก็
โอ้ย เลวมาก <laughs> อ่ะ
ขับมาเนี่ย
อันนี้คงสูงประมูลด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ตามสภาพนะ
อ่ามึง อืมได้มาเท่าไหร่ตอนนั้น
สามแสนห้าครับ
สามแสนห้านะตอนนั้นสามแสนห้าก็ถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่
ณตอนนั้น ก็ ก็ก็
ก็ไม่
ตลาดมือสองก็จะแพงกว่านี้นิดหน่อย
อืม
อ่าประมาณนั้น
อันนั้นถูกเพราะด้วยสภาพของมันอาจจะแบบแย่หน่อยเออ
สภาพรถคือบอกว่าผุมาก
อืม
ลอกมาคือผุมากผุแบบพี่เอาพี่ต้องเอามือเข้าไปในบางส่วนของรถได้อะผุอย่างนั้นอะ
คือ คือคือเอามาต้อง renovate พอสมควร
ก็ไม่น่ามีอะไรใช้ได้สักอย่างเลย
อืม <laughs> เอานี่พูดนะคือไม่น่ามีอะไรที่จะมีปัญหาแต่ฟังดูแม่งคือไม่น่ามีอะไรใช้ได้คือแม่งไม่มีที่อะไรใช้ได้เลยประมาณนั้น
<laughs> มันไม่มีอะไรใช้ได้เลยมันรื้อหมดเลยเหลือแต่กระดองเลย
<laughs> เออเออดีไว้แบบนี้อ่ะ
ใช่
แล้วไงต่อ
ก็คือขับรถมา
มองมองกล้องด้วยบอกคุณผู้ชมหน่อยอ่า
เอารถเอาเอารถมา ขับรถมาถึงหน้าอู่
อืม อืม
ล้อหลังซ้ายหลุด
ล้อหลังซ้ายหลุดคุณผู้ชม
<laughs>
ชิปหาย อ้าว
ใส่ล้อมาน็อตละตัวเองเออมันก็มาหลุดหน้าอู่แผลยังมีอยู่เลยใช่ไอ้คือแบบ
อืม น็อตละตัว กงสูงก็ปล่อยรถแบบนี้เหรอวะ
ล้อหนึ่งน็อตหนึ่งอ่ะเออเพิ่งเพิ่งจะมาดู
เลอ อ๋อตายละ
คือคือคนไปเอารถก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องไงพ่อก็เซอร์ไพรส์
อืม อืม
อ่าให้ลูกน้องไปเอามาใช่
สามแสนกว่าบาทที่ได้มาคุ้มไหม คุ้มไหมบอกคุณผู้ชมหน่อย
อย่าทำ
อย่าทำ
อย่าทำ อย่าทำอย่าทำไปหามือสองไปดูสภาพดีๆแล้วก็จ่ายแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะไม่ต้องเหนื่อยก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วกันว่าการดิวรถ
คือ อืมเป็น case study
สภาพไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่าสภาพบอกบอกยอมกล้าพูดเลยสภาพแย่มากคันหนึ่ง
อืม
มันมันเหนื่อย
เดี๋ยวนะ มันจะมีแย่ได้ในระดับที่แบบพอรับได้ก็คือสามารถที่แบบซ่อมบำรุงได้อะไรที่แบบอ่ายกตัวอย่างอ่ะอ่าตัวนั้นพังตัวนี้พังอะไรเงี้ยนั่นคือแย่ที่สามารถซ่อมได้แต่อีกประเภทที่แบบแย่แล้วหมกเราไม่สามารถมองเห็นได้คือแย่แบบตัดครึ่งคัน
อ่ารถไปฟาดมาตัดมาอ่ะ
ไปฟาดมาไปโป๊มาชนมาแล้วเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนอันนั้นคือแย่แบบรับไม่ได้นะนั่นคือโอเคแต่ของน้องนี่คือเป็นแย่ไปแบบที่สามารถรับได้ซ่อมได้
ใช่ อ่ะ ด้วยตามโทรมตามสภาพที่ผุตามสภาพ
เออ อันไม่ได้ตัดมานะนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับลักษณะนี้คือสามารถคือจริงๆแล้วก็สามารถซื้อได้แหละ
ไม่ได้ตัดมาใช่ใช่ใช่ ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้
เออก็สามารถเล่นได้แต่ว่าคือ ตัวพี่เองไม่ไม่จะบอกไว้ก่อนนะไม่อยากแนะนำให้ไปเล่นรถที่แบบประมาณว่าตัดครึ่งคันคือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอกนะแต่ว่าอัตราเสี่ยงกับความอันตรายเนี่ยมันค่อนข้างสูงพอสมควร
ถูก ใช่ครับ
เออ
เกิดอุบัติเหตุไม่คุ้ม
เออนะครับก็อยากจะให้เล่นรถที่ที่แบบมันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยเนาะเอออ่ะ
อ่ะใช่ถูกต้อง
story ต่อไปครับเล่ามา
ก็คือพอคุณพ่อผมเขาได้รถคันนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
คือมันต้องทำเยอะมากจริงจนพ่อเริ่มแบบไม่มีเวลาไปดูลงรถคันนี้เขาก็มาบอกผมละ
อืม
ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะซื้อรถมานะ
อืมฮึ
คือไปจัดการกับให้มันวิ่งได้หน่อยอะไรเพราะว่า
อืมอืม
นี่เป็นเกียร์ออโต้นะแต่เข้าเกียร์ดีแล้วดับอ่ะคือเหมือนมันมันทำอะไรคือมันใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อืม อ่ะเอางี้
คือเนี้ย
ซ่อมมาใช้ค่าใช้จ่าย จากจนวิ่งเนี่ยเอาวิ่งให้ได้ปกติก่อน
อ่ะครับ
เท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
มันแสนสองแสนสองแสนประมาณเนี้ยแสนสองแสนแสนสองแสน
แสนสองแสนนะครับก็สามารถที่จะทำให้มันวิ่งปกติได้คุ้มไหมคุ้มไหมไม่คุ้ม
ประมาณนั้น ไม่คุ้มตอนนั้นก็ไม่คุ้มละ
แต่จริงๆแล้วบางทีนะซื้อมือสองมาบางทีก็ต้องไปวัดดวงอะนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เราก็ไม่รู้ว่าต้องแบบ
ใช่
แต่จริงๆแล้วบางทีนะเว้ย รถบางบางคันอ่ะ มันตอบไม่ได้นะว่าจะเป็นของเราอ่ะมันคือเนื้อคู่เว้ย จริงๆคือความเนื้อคู่นี่มันมีจริงนะเว้ยเราเราไม่รู้หรอกนะว่าเฮ้ยแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะคันนี้มันต้องเป็นของเราอ่ะทำไงมันก็ต้องเป็นของเราอ่ะ
ใช่แล้วมันจะมันจะมีออร่าสื่อถึงกัน
อืม
เราจะมองรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยสีเดียวกันอ่ะ
อืม
จอดเรียงเลยนะแต่เราจะเห็นคันเนี้ย ถูกใจกับเรามากที่สุด
คันคันอื่นมันจะมืดไปเลยเว้ย
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
ใช่ไหมเป็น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 กันเป็นเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ใช่
คันอื่นมันจะมันมีเรียงสี่คันนะเว้ยถึงสองสามสี่
อ่า
คันที่แบบเราเฮ้ยมันจะมีออร่าออกมาเฮ้ยคันอื่นแม่งวุบหายหมดเลยนะเว้ยทั้งทั้งที่เป็นซิลิ
ใช่ ใช่ คุณจะเห็นแค่คันเดียว
Celica เหมือนกันสี่คันนะเว้ยเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมแบบผมเป็นแบบผมไหมเออเป็นนะนี่น้องเขาก็เป็นเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ต่อต่อต่อ
ก็คือพอผมไปเจอรถครั้งแรกเลยก็คืออยู่ที่อู่สี
อืม
ปะผุ ตอนนั้นก็คือยังไม่ทันเรือนะแต่ก็เห็นสภาพกันชนหน้าเดิมประตูข้างเดิม
อืม
กันชนหลังเดิมอะไรเงี้ย คือมันใช้ไม่ได้หมดเลยอ่ะ
อืม
มันมันมันแตกแบบแทบจะทุกตรงอ่ะก็คืออูก็บอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
ก็คือได้รถมาก็เหมือนรื้อเหลือกระบองเปล่าอะว่าง่ายๆ
อืม
จริงๆแล้วก็ปะผุ อูบอกว่า คือมันผุมากๆตอนนั้นอูบอกเลยผุมากๆอูบอกว่าก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้
อืม
ให้บิวต่อเท่าไหร่
อืม
แต่เขาจะขอลองรื้อหน่อยถ้าพื้นมันผุจะไม่จะแนะนำว่าอย่าทำ
อืม
อ่า
สรุปแล้วพื้นไม่ผุ
พื้นไม่ผุ
อ่าจบ
อ่าพื้นไม่ผุ
ในพูดงี้รู้เลย
ใช่
เออ
ก็เลยต่อพอทำต่อก็ภายในก็ใช้ไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่ามันมันรั่วน้ำมันมันสภาพมันแย่มากมันใช้ไม่ได้หมดเลยภายในก็คือเอาภายในไปบิว
อ่ะพี่จะถามสั้นๆแล้วนะจะสรุปให้นะใช้ระยะเวลาในการทำ
อืม สิบปีครับ
สิบปีเลยเหรอ
แต่ว่าคืออย่างนี้
โอ้โห
สองปีในการทำให้มันวิ่งได้
เออ
ออกจากอู่สีทำมาทรงกันชนหน้าประมาณนี้
อืม
มีล้อมีอะไรนิดหน่อยขับได้ทั่วไปประมาณสองปี
อืม
ขับดีจริงๆน่าจะประมาณ สี่ห้าปีที่แล้วเอง
อืม
ก็คือสิบปีอ่ะถึงจะลดแบบวิ่งจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งได้โดยที่พึ่งพาได้
อืม อืม
มาถึงปุ๊บบิดกุญแจสตาร์ทอย่างเดียวอ่ะ นั่นอ่ะสิบใช้เวลาสิบปี
อืมค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน
ก็คือคันนี้ทำจนจอดรถเนี่ยไม่มีน้ำอะไรหยดพื้นสักอย่างจอด
อืม
สามสี่ เดือนก็ไม่มีอะไรหยด
สิบปี
สิบปีครับ
ทุกวันนี้ได้ใช้มาละนะได้ใช้มันแบบสมบูรณ์ละแล้วก็
ใช่ ไม่แต่จะบอกว่า ใช้เป็นรถประจำผมนี่แหละตั้งแต่ตอนนั้นก็คือทำไปซ่อมไปใช้ไปใช่
อืม เอาไปวิ่งสนามพีระเซอร์กิตด้วยนะครับบุรีรัมย์วิ่งไปวิ่งยัง
ยังยังยัง
ยังใช่ไหมแต่พีระ
บุรีรัมย์เดี๋ยวจะเอาซูเปอร์ไปแต่คันนี้วิ่งพีระประมาณร้อยกว่ารอบ
เออ เออ เอส หนึ่งเอส สอง กูบินมาแล้วนะครับอย่าลืมร้อย อาร์นี่กู
ร้อยอาร์ร้อยอาร์
ร้อยอาร์ นี่กูเหินมาเลยนะครับบอก
ไอ้ร้อยร้อยร้อยอาร์ทำทำทำปีกนกซ้ายเนี่ยเบี้ยวไป <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เบี้ยวเลยร้อย อาร์ แม่งหนักหน่วง มาเร็วอ่ะนะครับคันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักถึงสิบปีนะครับกว่าที่จะวิ่งออกมาได้ประมาณนี้และทุกวันนี้เดี๋ยวจะก่อนที่จะสรุปแล้วก่อนที่จะไปดูตัวภายในรถแล้วเขาทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็จะถามว่า พอใจไหมกับการที่ใช้รถคันนี้เรามีความรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบ ทำไม รถมีตั้งเยอะแยะทำไมคุณต้องมาใช้รถรุ่นเนี้ย
มันโตมากับเรา
โตมากับเรา
มันมี story กับเรามันเป็นความสัมพันธ์ผูกใช่มันคือความผูกพัน
ผูกพัน เออ
หลักๆคือความผูกพันล้วนๆ
อืม
คุณมองรถรุ่นเนี้ย ถามหน่อยเหอะ ตลาดราคาเท่าไหร่
อือฮึ
ใช่ไหม ตลาด
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ตลาด
สองแสนก็หรูแล้ว
อืม
สองแสนก็หรูแล้ว ถามว่าผมวางเครื่องมาเท่าไหร่ ผมวางเครื่องไปเกือบแสนอะ
อืม
เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมหม้อน้ำ วางเครื่องบวกหม้อน้ำ ผมจูนไปอีกเท่าไหร่
อืม
ผมจูนไปอีกแปดหมื่นห้า
อืม
กล่องลิงก์ จี โฟร์ Plus Extreme เลยนะแพงเลยอะ
อืมอย่างแพง
อ่า
ทะลุรถไปแล้ว
เดินสาย มันสองอย่างนี้มันก็ทะลุรถไปไกลแล้วทำมัน
อืม ทะลุรถไปแล้ว
เพราะงั้นมัน มันเรียกว่ามันไม่ได้มองที่มูลค่าตัวรถละ
เออมันเป็นความชื่นชอบ
มันคือรถผม ผมจะลงกับเออใช่
รถกู เออ มันเป็นรถที่กูอยาก
รักรถคันนี้
อ่าแล้วคันเนี้ยเออ
อ่ะจะทำให้มันดีอ่ะ
คันแรกแล้วจะเป็นคันนี้ต่อต่อไปเรื่อยๆที่ไม่ขายแน่นอน
จะขับ ไม่ขายไม่ขาย
เพราะขายไปกูเอาพูดตรงนะขายแม่งไม่ได้ราคากูจะขายทำไม
ขายขายทำไมอ่ะ ใช่ มันไม่ขายทำไมเราเป็น
เออ เออ
มันคือความสุขของเรา
เนี่ยกระลาดเต็มบ้านเนี่ยที่จอดรถบานเลยดูดิเนี่ยถามว่า
เดี๋ยวจะทำบ้านดีให้คันนี้มากกว่านี้อีก
<laughs> เดี๋ยวกูจะมานอนด้วยทีนี้
<laughs> ใช่ใช่
นะครับรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูของแต่งกันใน part หน้านะครับ part หน้าเนี่ย part นี้ก็จะจบที่การสัมภาษณ์น้องไปเท่านี้นะครับแล้วก็จะไป part หน้าไปดูของแต่งไปดูการทำดูอะไรเงี้ยแต่บอกไว้ก่อนนะไม่ได้เยอะมากมายนะครับเพราะว่าอยากจะองคงลักษณะแบบนี้ไว้
ใช
นะค่รับให้มันอยู่ในเก้าสิบเดิมๆนะครับให้มันแบบดูแล้วมันเฮ้ยนี่คือเก้าสิบจริงๆและนี่สำคัญนะคันนี้ตากลมก็ไม่ใช่เป็น
ใช่ใช่
pop-up ด้วย
ป๊อปอัพจะหายากนิดนึง
เออ หายาก
อะไรก็หายากนิดนึง
เนียน นะครับไป
อืม
เดี๋ยวจะไปดูเทปหน้านะครับก็ไปติดตามกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งหาคอนเทนต์ดีๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อคุณผู้ชมนะครับแค่กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับทางเราผมจะหาให้สัญญาไม่มีแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้งไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ